ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทษสักหน่อยได้ไหม เพราะเสียงดังๆของเธอมันทำให้ยิ่งหัวใจหยุดได้ไหม สักที เธอไม่รักก็ปล่อย กันไป หยุดได้ไหม สักที เธอไม่รักก็ปล่อยกันไป
ยังไม่จบใช่ไหมคะ
เซราวีนัส
พี่เบนแย่งตัวที่หอมไปอะค่ะ
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันกับไอ ได้ป่ะ ออฟปองศักดิ์ครับ
ขอบคุณมากครับพี่เบน
ว้าว
วันนี้อยากจะบอกว่าดีใจมากๆดีใจจริงๆพี่เบนครับขอบคุณพี่เบนมากๆที่
ครับ
วันนี้เป็น คอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ของพี่เบนแล้วแล้ว
เล็ก
โอ้ my god อีกนิดนึงก็ราชมังคลาแล้วอะค่ะ วันนี้
ๆสปาร์กันเหรอ
เป็นไงไฟช็อตเหรอ ไฟช็อตเหรอ
ขั้วเดียวกันหรือเปล่า
เดี๋ยว พี่เบนครับ
ครับ
พี่เบนช้าดีกว่า รู้สึกอึดอัดยังไงไม่รู้พี่เบนวันนี้คือเป็นคอนเสิร์ตที่ไม่เหมือนคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ
จ๊ะ เป็นอะไรอ่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะพูดอะไรก็พูดได้ใช่ไหม
อยากจะพูดอะไรก็พูดอะไรที่ไม่น่าพูดก็ไม่ต้องพูดนะครับ อ่ะพี่เบนถือไม้ให้พี่เบนถือไม้ให้อ่ะ เหยียบอันนี้เหยียบอันนี้ตรงกลางนี่อ่า รับ อ่ะมา โอเค อ่ะมาจ้ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ผู้ชายเอาดอกไม้มาให้
พี่ยังนึกถึงคอนเสิร์ตที่แล้วอยู่เลยออฟ พี่เบนผู้ชายให้แหวนออฟ
ภาพนั้นยังจำอยู่ในหัวฉันอยู่เลย
ประเด็นคือประเด็นคือว่าวันนั้นเนี่ยพอได้มาเม็ดใหญ่มาก คุณผู้ชมอยากให้ทุกคุณผู้ชมนึกภาพนะว่าเม็ดใหญ่มากแล้วก็ด้วยความที่เราก็อยากจะอวดอ้างอะเนาะ ตามอินสตาแกรมเนาะหลายๆคนที่ตามอินสตาแกรมมาอยู่ก็จะเห็นว่าเอออีนี่ขี้อวดเหมือนกันปรากฏเป็นไงอวดอะไรอวดของปลอม อวดของปลอม
ทำไมเสียงหลงขนาดนี้ล่ะคะ
มันยังเจ็บอยู่เลยแผลเพิ่งหาย คุณพระ
ครับ
วันนี้ดีใจมากพี่แมนดีใจจริง
พี่เบนก็ดีใจที่น้องออฟให้เกียรติพี่เบนคือน้องออฟเป็นเป็นศิลปินที่พี่เบนรู้สึกว่า ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันคือจะบอกว่าแขกรับเชิญทุกๆคนที่มาในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะ ฉันไม่ได้แบบว่าเอาเซเลบมาเรียกตั๋วไหมอะไรแบบนี้ฉันจะเอาคนที่ฉันอยากจะให้ขึ้นมาเท่านั้นนะครับแล้วน้องออฟเป็นหนึ่งในนั้น เรารู้สึกว่าตั้งแต่วันที่เราเจอกันที่ที่เราเจอกันครั้งแรกที่ที่พี่เบนไปเชียร์น้องออฟที
หลัง่บ้าน
หัวหมาก
ใช่ครับ
หัวหมากแล้วก็หลังจากวันนั้นเราก็ร่วมงานกันอีกหลายๆครั้งรู้สึกว่าออฟปองศักดิ์เป็นศิลปิน คนหนึ่งที่ ทุกครั้งที่เจอกันก็จะพัฒนาฝีมือตัวเองแต่นี่ spark เองแล้วเหรอ
บางทีก็ช็อกตัวเองเหมือนกันนะคะ
ก็จะเป็นศิลปินที่พัฒนาฝีมือตัวเองตลอดไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือทักษะการ perform บนเวทีรู้สึกว่าร่วมงานกับน้องออฟทีไรแล้วรู้สึกว่ามัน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 อิ่มทั้งตัวเราเองด้วยแล้วก็อิ่มแต่คนดูด้วยนะครับก็ขอบคุณน้องออฟจริงๆครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ไม่อวยกันใช่ไหม
ไม่ได้อวย
ไม่อวยนะครับ
แค่พูดเรื่องจริงก็ไม่รู้สินะ
ก็ไม่รู้สิหรอ
ก็เรื่องอื่นอาจจะ เลขบัญชีอาจจะโดนเอาไปแต่ว่าเรื่องอื่นก็แซบอยู่ คือจะบอกว่าจริงๆแล้วเราทั้งสองคนก็เคยผ่านประสบการณ์ที่
ใช่ครับ
อกหักรักคุด
ตุ๊ดเมินแต่ว่าถ้ามันเถอะตุ๊ดเมินไม่เป็นไรฉันไม่แคร์
ฉันเหวี่ยงตั้งแต่ตั้งแต่มันเดินมาร้อยร้อยเมตร ไม่จริงจริงๆพี่มันไม่มีจริงน้องน้องรู้ผมไม่มีอะไรผมอยู่ผมอยู่ข้างล่างผมจะแบบแมนมาก
ใช่เหรอ
นี่เป็นการแสดงล้วนๆเลยนะ
แสดงได้เหมือนมากคุณพระ
เป็นการแสดงล้วนๆคือเมื่อวานนี้อีเสื้อตัวนี้ ไม่มีอะไรเลยขนเขินก็ไม่มี
เติม
พอลงไปปุ๊บโมโหมากใส่เดี๋ยวนี้เลยพี่ป๊อก รู้สึก drop มากเลยก็เลยได้มาแบบนี้นางให้ใช้เป็นพุดเดิ้ล
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าอ๋อมันต้องใส่ใส่ชุดที่เป็นแบบเหมือนฝาแฝดกับกับพี่เบนครับแต่เบิร์นว่าตัดมาไม่พอดีตัวเผอิญว่าหน้าอกใหญ่อะค่ะ
ครับ เรื่องแบบนี้อย่ามาเกทับกัน ถ้าพี่เปิดออกมาออฟจะตกกระจาย ไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวห้อยด้วย
ไม่ควรจะต้องเอามาอวดอ้างเลยคุณพี่หรือยังไง
โอเคพี่เบนจะพูดถึงว่าเอ่อเราสองคนก็ คงไม่มีใครณจุดนี้ที่จะร้องเพลงเศร้าได้อินไปกว่าออฟปองศักดิ์ตอนนี้อีกแล้วนะครับ
พี่เบนก็เกินไป
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะร้องเพลงนี้เพื่อให้คนที่เคยมีประสบการณ์ผิดหวังในความรัก
ครับ
เคยโดนที่คนที่เรารักทำร้ายคนที่เรารักหักหลัง